สวัสดีครับผมนายสรวุฒิ เปียชาติเลขที่ 24ระดับชั้นปวส 2/1ช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคราชบุรี วันนี้ผมจะมาประกอบชุดเกียร์อัตโนมัติครับ เริ่มประกอบครับใส่ริงเกียร์ตัวหลังเข้าไป ที่ เฟืองส่งกำลังครับ แล้วก็ใส่ชุดคาริเออร์หลังเข้าไป แล้วก็ใส่ B2 เข้าไปครับ แล้วก็ใส่ B2 F1 เข้าไปที่ซันเกียร์ตัวหลังครับ แล้วใส่เข้าไปที่ชุด เฟืองส่งกำลัง ต่อไปก็ใส่ซันเกียร์หน้าคาริเออร์หน้า แล้วก็ใส่ชุด ริงเกียร์หน้าเข้าไป ต่อไปหลักการทำงานเกียร์หนึ่งนะครับ คือเกียร์ C1 กับ C1 กับF1 F2 ทำงานนะครับ ต่อไปเกียร์2คือ C1 กับ B2 F1 ทำงานนะครับ ต่อไปที่3คือ C1 กับ C2 แล้วก็ B2 ทำงานนะครับ ต่อไปเกียร์ถอยหลังคือ C2 กับ B3 ทำงานนะครับ ขอจบการถอดประกอบชุดเกียร์อัตโนมัติเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ